สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พวกเราก็มาพบกับคุณครูกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยพลังงาน วันนี้เราจะเรียนเรื่องความหมายของพลังงานกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระต่ายว่องไว
เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหนึ่งเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสองเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสามเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสี่เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำห้าเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหกเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ดเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปดพวกเราแคล่วคล่องว่องไวออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระทิงวิ่งชน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีภาพปริศนามาให้เด็กๆทายกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันทายสิคะ ว่าภาพที่คุณครูนำมาให้จะเป็นภาพอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาเปิดภาพแรกกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะเปิดภาพต่อไปกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทราบหรือยังคะ เด็กๆบางคนอาจจะรู้แล้ว เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดภาพต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าว ทีนี้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าเป็นภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆเคยเห็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ไหนบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย เราจะพบเจอแผงโซลาร์เซลล์ตามบ้านเรือนหรือโรงงานต่างๆก็ได้นะคะ เขาจะใช้แทนอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ใช้แทนไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะ คุณครูก็มีบัตรภาพพลังงานต่างๆ มาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย เด็กๆเคยเห็นภาพนี้ไหมเอ่ย ว่าคือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ภาพนี้คือพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าเป็นภาพอะไรคะ อ้าว ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ ภาพนี้คือพลังงานความร้อนนั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือภาพอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้คือพลังงานลมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูสรุปความหมายของพลังงานกันดีกว่าค่ะ ความหมายของพลังงานคือแรงงานที่ทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนไหวหรือทำงานในทางใดทางหนึ่งนั่นเองค่ะ และพลังงานที่เรารู้จักกันดีเลยเนี่ย เด็กๆคิดว่ามีพลังงานอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ มีพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานความร้อนเป็นต้นค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย